โดดแล้วโดดแล้วเอาเนี่ยเอาเอาเนี่ยเอาลาวิวเนี่ย
ยิงเข้าป่าวะเนี่ย เอาเลยเอาเลยเอาเออนั่นแหละสวยเอาดิเอาเนี่ยสวย ได้หมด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 เนาะ
อุ้ยเฮียมันมันมันถึกมันถึกมันถึกใจเย็นพี่มันถึก โดดแล้วผมโดดแล้ว อุ้ยได้พี่ ได้นะ
หมด
เฮ้ยสวยสวยสวยโดดแล้วโดดแล้ว นี่ผมมันตายแล้วลาวิวตายแล้ว อะไรครับผมดิงดิง ลิงยังงัดพี่โอ้โหไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า นี่ สงสัยผมต้องคงต้องได้เล่น support ไปตลอดแล้วแหละ แต่เมื่อกี้โตโร่ก็เล่นดีนะผมชอบอยู่นะโตโร่แบบเออ เล่นดี ผมไม่เอาแล้วกันกลางเพื่อนไม่เอาอะไม่อยากเล่น <laughs> แต่ไม่กลัวเล่นไม่ดีแม่งมันต้องมันต้องนี่ผมไม่เอาผมเล่นนี่ดีกว่า ไม่ไม่ไม่พี่พี่ฟาร์มเลยก็ได้ผมไม่ฟาร์มแล้วผมเอาลงผมเพิ่งมาเล่นอ่ะผมก็เลยไม่อาจ
พี่ฟาร์มเลยพี่ฟาร์มเลยเดี๋ยวผม off เอง
มันจะว่าบ่ กูจะฟาร์มได้ไหมนี่
เฮ้ย มั่นใจหน่อย ไม่เอาไอ้เชี่ยมันมันจะให้ผมเล่น mage เหรอวะไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่
ใครจะเล่นเมด
ไม่มันมันมันจะส่งไอ้คนที่เล่น mage มันจะให้ผมเล่นน่ะ
อ๋อให้ผมเล่นก็ได้นะเมื่อกี้นี่
อ๋อไม่รู้อ่ะมันแบบ
ถ้ามันฟาร์มได้
<laughs> ไม่รู้แล้วอ่ะผมก็บอกไม่รู้มันไม่บอก ว่างๆจะรีบขึ้นคอม ให้พี่ชายในเกมแบกอ๋อครับผมก็ไม่เป็นไรขึ้น Diamond มาก็เล่นด้วยกันได้ เอาตัวไหนดีพี่ทาร่าไหมหรือว่าจะเหมือนเดิม
เจอเบาบอดัมเหรอ
เอาเนี่ย
เล่นตัวนี้ได้ไหมเทนนะไอเทนไหนที่ว่าดันนะได้ไหม
ไม่ เอาตัวนี้แล้วกันพี่ <laughs> เอาตัวนี้แล้วกันผมไม่เคยเล่น <laughs> ผมไม่เคยเล่น
มันจะ อะไรนะสตันทำจังหวะลิงได้ไง
เออเออผมรู้อยู่รู้พี่มันแบบเราเข้ามาเราไถหนีอะไรแบบเนี้ยได้ผมเข้าใจอยู่
ทำลายจังหวะลิงได้ อืมใช่ใช่
ไม่เคยเล่นไงตั้งแต่อาวีผมยังไม่เคยเล่นเทนเลย
นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ ผมต้องออกอะไรเนี่ยผมออกผมจะออกก่อนหรือออกล้างดีเนี่ย
ออกไอ้เปิดเปิดเลยเปิดปลาเลย
เปิดแมปใช่ปะ อ๋อเปิดปลาเปิดปลา
เปิดแมปเลย
ลากออกมาไปโอลากออกมาลากออกมาโอเค อุ้ยชี้ใจเย็นดิพี่ใจเย็นดิพี่ เติมมาเติมมา หิวแล้ว เอาไปเอาไปเอาหิวแล้วกันผมไม่เอาแล้วกัน โอ้ยเชี่ยงัดกูโดนด้วย
ใจเย็นนะผมยังไม่เดินไปผมช่วยเขาฟาร์มอยู่
โทษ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 ผมโทษเมื่อกี้มันมันเยอะมันเยอะผมโทษทีบอนดัมมันยังไม่มี skill สองเออไม่ใช่ไอโตโร่มันไม่มี skill สองแม่งแบบ ไม่อึดเลย เดี๋ยวตาหน้าถ้าผมได้ roam อีกเดี๋ยวผมเล่นลิเตอร์ roam ให้
เอาดิมาแทงดิแทงดิสวยน้องกูขอลาดเลยแล้วกัน
ไอ้นี่เนี่ยดักดักดัก
ร้านได้สวยพี่
ลาดได้สวยไหม กูรอจังหวะอยู่
เขาบอกว่าเรื่องรัดไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดแต่เป็นเรื่องน่าถีบไม่ใช่
เดี๋ยวไปเดี๋ยว เย็นไอเย็นไอเย็นขอหมดขอหมดเลยแล้วกันจะไปไหนไอ้คิดโอ้โหนิดเดียวเอง
โอเคสวย
อื้อหือ กะว่าจะเก็บสามเลยนะเมื่อกี้นี่
นี่ เอ้ยแต่แต่แต่เอ้ยแพนด้ามาแพนด้ามาดูดูดูไวโอหน่อยอุ้ยเฮียกูไม่อยู่นะเมื่อกี้ ดักไอ้รับนกมันได้ปะ
เอาเอาเลยเอาเอาโอ้โห
อุ้ยนี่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 ได้แล้วอุ้ยเฮียไม่มีคนอยู่พี่ไอ้
นี่นะ
carry ไม่อยู่อะ
ช่วยนะช่วยนะ
ไปเดี๋ยวผมกันให้
ช่วยทีช่วยทีช่วยที โอ้โหเกือบเน่าแล้ว
เมื่อกี้ใช่ใช่เมื่อกี้แบบ carry ไม่อยู่ไง เออ
ยกยกผิดตัวด้วยเมื่อกี้
อืม
ก็จะยก carry มัน ใจเย็นนะน้องโอ้โห
ถอยดีกว่าวะไอโอ ถอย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 
เจ็บเจ็บหน้า
เฮ้ยเฮ้ย
ถอยยาวๆถอยยาวๆ
ได้แล้วโดนให้เราเพื่อนเพื่อนถอยดีไปโอ้ อุ้ยเฮียมึงยังจะเอาอีกเหรอ ไม่ไหวแล้วโอ้ยไอ้เฮียมันไม่ถอยอ่ะพี่เออ มันไม่ถอยอ่ะ ไอ้เฮียกูกันแล้วนะไอ้เฮียมันไม่ถอยอ่ะ นี่ผมผมผมอันตีผมโดดมันออกแล้วมันไม่ออกแม่งแบบยังยังจะเข้ามันจะเอาไงมันจะเอาให้ได้ไง
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่ต้องเข้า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  ถอยอย่างเดียว
โอเคเริ่มทรงไม่ดีแล้วว่ะ ทรงเริ่มไม่ดีแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอโอ้นี่ก็ห่าวเลย
ห้าวมากเอาตรง คือแบบ
ทำไมนายไม่เล่นแทงวะไอโอ
มันไม่มันไม่นี่เลยอ่ะ
ทำไมทำไมนายไม่เล่นแทงวะไอโอ
มันแบบเข้ามามันไม่รอผมเลยด้วยซ้ำนะองค์ตรงมันจะเอาอ่ะมันจะเข้าเอาให้ได้
ถ้าจะเดือดขนาดนี้ ใช่ไง ถ้าเลือดเยอะกว่านี้หน่อยนะ นะเขาดิ แทงดิ เออสวย
เดี๋ยวไปเติมเดี๋ยวไปเติม
เอาไหม
ตัดเลยอุ้ยนิดเดียว ถอยแล้วกันพี่ถอยนะถอยนะ
แทงเลยแทงเลยหลอกหลอก
โดดแล้วโดดแล้วเอาเนี่ยเอาเอาเนี่ยเอาลาวิวเนี่ย
พี่ลงมาไหมเนี่ย เอาดิเอาดิเอาเอาเยอะสวยเอาดิทันสวย ให้หมดให้หมดให้หมดเนาะ
อุ้ยเฮียมันมันมันถึกมันถึกมันถึกใจเย็นพี่มันถึก
กูชอบมันตรงนี้เนี่ย
อียะ แตกแล้วล่างล่างแตกแล้วสลับไหม หรือจะเอาว่อมก่อน
สลับเลยสลับมาเลย
สลับนะสลับนะ
มาร์กไม่ต้องเข้านะแทงแล้วก็ถอยนะมาร์ค เดี๋ยวพี่ไปเติมให้
ไปโอตามโอมา เฮียโอมันชอบห่างว่ะนี่นี่เนี่ย โดดแล้วผมโดดแล้ว อุ้ยได้พี่ ได้นะ
ยกให้ ไปไหน เลยได้ตัวเดียวนะ
โอ้โหดู <laughs> ไอ้เหี้ยไบโอไม่แตกอีกแล้วโอ้ย
ดีนะดีนะจังหวะผมยกให้พอดีเลย
เออ เอ๊ะมึงไปโดนแพนด้าเก็บตอนไหนเนี่ย พี่เรียวมะเออสลับเลยไหมพี่หรือว่ายังไง
สลับเลยสลับเลย ได้ไหมได้ไหมสวย
เออได้ไอ้สลับเลยนะ
ป้อมเลยป้อมเลยป้อมเลย ป้อมเลยมัด
ป้อมไหนมันไม่มีคลิปมันไม่มีคลิปพี่มันไม่มีคลิป
มักป้อมเลยมัก เอาละ เราดำเดินไปเดินมา
เฮ้ยล่างไม่มีคนเคลียร์คลิปอุ้ยแตกนะเนี่ยพี่เคลียร์พี่เคลียร์ล่างหน่อยได้ไหม
มันจะเอา ได้ได้ได้เดี๋ยวไปดูให้ ไปไปแล้ว
เอาแล้วมันไม่สลับเหรอเนี่ยเอ้ยยังไงเนี่ย
ต้องบอกมัน ต้องพิมพ์บอกมันหรือเปล่า
มันต้องสลับนะเราต้องเราจะได้เอาป้อมป้อมบนได้ผมไม่ได้ไปนะ ไปน่าจะไปก็ไปไม่ทันนะ แตกอีกแล้วไบโอกูว่าเรียบร้อย
เอายกให้สักที ยกให้สักทีดิ
เอาหน่อยเอาหน่อยผมมาแล้วผมมาแล้ว
เอาดิเอาดิ
สวย
นี่นี่นี่
นี่โดนแล้ว ปื้อ
อะไรอ่ะ อยู่ในป่าไหม
เอามาดิเอามาดิครับผม
นี่
รู้เปล่าว่าใครโลมรู้เปล่าว่าใครโลม
นี่
เอาเนี่ยเอากลางได้ พี่ผมไม่เข้าใจต้องไปไบโอมันต้องห่างผมตลอดด้วยวะ มันเป็นไรวะเนี่ย โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย มันค่อยแตกแล้วเหรอป้อม
แตกกันเลยผมตีป้อมมาแรงนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะกันมึงยังไงแล้วไวโอ
ถอยนะถอยนะ
ไม่ได้ ไม่ได้เลยวะ
มาร์คมาร์คเดี๋ยวไปเจอมาร์ค
ไม่ต้องครับไม่ต้อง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 ออกเลยออก
ไม่ต้องไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา
เหี้ยผมไม่รู้จะกันมันยังไงแล้วไวโอเนี่ย
มันควรเล่นแท้งมากเลย
ไม่ขนาดเปิดแมปเห็นลิงแล้วนะแม่งแบบมันไม่มันไม่ถอยเลยอ่ะพี่มันแบบมันจะไม่ถอยเลยอ่ะ
สู้ไหม สู้ไหม
เออแล้วจะไปกันใครจะไปกันได้ตลอดอะไรขนาดนั้นใช่ไหม เอาป่ะพี่ผมจะโดนนะ
ยังยังยังอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
นี่นี่มันอยู่เนี่ยพี่
อ่ะ
โดนแล้วผมโดนแล้ว อุ้ยนิดเดียวเคียเอ้ย โดนกูว่าโดนนั่นกูว่าแล้วแพนด้าเจ็บอีกแล้ว เรียบร้อยโอ้โห
โอ้ยเอาเก็บให้หมดเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย โคตรสุดจริงๆ
มักแข็งสักทีทุกหมันไส้เหรอวะ
เฮ้ยสวยสวยสวยโดนแล้วโดนแล้ว
เมื่อกี้เข้าได้
นี่ผมมันตายแล้วลาวิวตายแล้ว อะไรครับผมลิงลิง ลิงยังงัดพี่โอ้โหไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า นี่
เอาไปละ
ไม่ตามทำไมไม่ตามอ่ะโอ้ยลิงไม่ใจเลยว่ะเอ้ยบอลดำอยู่นี่ เฮ้ยนี่นี่ลาวิวลาวิว
อยู่หลังหลัง
โดดแล้วโดดแล้วตายตายลาวิวตายโอเคตายแล้ว เปิด map แล้วนะเปิด map แล้ว
ไม่ถึงเลย
อุ้ยตาย
ก็จะเอามัน
เอาหน่อยเอาหน่อยอุ้ยไอ้เหี้ย
ลิงนิดเดียว
นิดเดียวจริง
ลิงนิดเดียว
อืม อุ้ยเชี่ยกูเกือบแท็ก กูเกือบแท็กเดี๋ยวไปเอาช็อตนี้ไปลงในไอ้นี่ดีกว่าวะเอาไปลงใน TikTok ดีกว่าน่าจะ work อุ้ยเหี้ยแม่งไปวิบไปวิบมาอยู่แล้ว เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย สวยพี่สวยสวยสวยได้อยู่ เอา โดดแล้วผมโดดแล้วพี่เอาหน่อยเอาหน่อยได้ เอาดิ มา มาดิ เอ้ยเอ้ย
ได้นั่นน่ะอีกเดียวอีกเดียวอีกเดียวดันเลยดันเลย
อีกนิดเดียว แตกไป
สวย
อือนี่แหละ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไอ้ผมไม่ใช่โลมแล้วผมตอนนี้ผมไม่ใช่โลมแล้ว
เดี๋ยวนะเอาเอาไปเอาไปใส่เอาไปทำ TikTok นะ
เออน่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่
<laughs>
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยลาวิวเนี่ย อุ้ยโดดพลาดว่ะ เอาหน่อยพี่เอาหน่อยพี่
เอาดีวะ เลือดสักครึ่งหนึ่งอะผมเอาได้นะ
อืม อุ้ยลิงลิงพี่ลิงใครก็ได้กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
มาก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  มามาหลอกล่อจริงๆด้วย
เอาหน่อยหน่อยพี่นี่ผมโดนแล้วโดนโดนโดน โดน อุ้ยเชี่ยแม่งก็ล็อกโดน ตายแล้ว เออสวยสวย เออพี่พี่เอ้ยจำจำจำมันตายแล้วนะป่ามันตายแล้วพี่ พี่ไหวปะ เอาฮิวกับผมเอาฮิวผม ไปโอ้เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นลูกพี่
เออสวยมันเอาได้มันเอาได้จบได้
เออ เอออย่างนี้เนี่ย ไปไปไป
อย่างนี้ได้อยู่
ถ้าคลิปนี้ได้โอเคผมเอาไปทำคลิปด้วยเออ โอเคได้นะไปแล้วไปแล้ว ตีป้อมเลยครับผมตีป้อมเลย
ไม่เข้าใจทำไมป้อมมันถึงแตกสวย
โอเคอู้ไอ้เหี้ยเกือบไม่ชนะ
โอ้ จบแล้วพึ่งพึ่งมาได้ตายเกิดนี่นะ
เออ